วันนี้หวังหลินขอพักโหมดสังหารเข้าสู่โหมดดราม่าคิดถึงหวานเอ๋อสักนิดนะครับ ตอนนี้หวังหลินกำลังรอวันประลองแม่ทัพปีศาจ หวังหลินพักอยู่ที่คฤหาสน์ของโม่ลี่ไห่ แม่ทัพปีศาจ ช่วงนี้หวังหลินจึงทุ่มเทให้กับการฝึกฝนศาสตร์สังหารเทพ หลังจากฝึกฝนมาหลายวันหวังหลินออกไปเดินเที่ยวในเมืองหลวงของแคว้นปีศาจฟ้า การเดินทางสู่ความผ่อนคลายและค้นหาตัวเอง หวังหลินได้กระจายสัมผัสวินเพื่อส่งข้อความเรียกคนรับใช้สองคนที่หวาดกลัวเขาและสั่งให้ทั้งคู่นำทางเขาออกไปข้างนอกแม้คนรับใช้จะเสนอเตรียมม้าศึกแต่หวังหลินปฏิเสธ และเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วออกจากคฤหาสน์แม่ทัพโม่ซึ่งตั้งอยู่ในมุมที่ค่อนข้างเงียบของห้องเมื่อออกมาสู่ถนนหวังหลินได้เดินอย่างช้าๆมองบรรยากาศรอบๆที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาผู้คนมากมายร้านค้าคึกคักและการแต่งกายที่เปิดเผยของสตรีในดินแดนวิญญาณปีศาจทุกอย่างช่วยให้ความตึงเครียดของเขาผ่อนคลายลงเขาเดินสำรวจเมืองอย่างเงียบๆราวกับนัก ดินทางต่างแดนที่กำลังซ่อนพลังปราณสวรรค์ไว้ ความโดดเดี่ยวที่ส่องประกายท่ามกลางฝูงชนเหงาและดูออก หวังหลินและคนรับใช้ทั้งสองมาถึงภายในตัวเมืองเมืองห้องในยามค่ำคืนนั้นสว่างไสวราวกับไม่มีเวลากลางคืน ด้วยบุคลิกที่สุขุมนุ่มลึกของเซียนทำให้หวังหลินดึงดูดสายตาของสตรีบางคนแต่ภาพลักษณ์ของเขาที่ดูคล้ายปราชญ์ชุดขาวพร้อมผู้คุ้มกันสองคนกลับมีกลิ่นอายที่แตกต่างจากผู้คนในท้องถิ่นอย่างมาก ทำให้เขายิ่งดูโดดเดี่ยวและเศร้าสร้อย ท่ามกลางคู่รักที่หัวเราะพูดคุยกันบนถนนเขาเปรียบเสมือนส่วนหนึ่งของโลกอีกใบ ที่ไม่สามารถเชื่อมต่อกับใครได้ความรู้สึกคลุมเครือและโดดเดี่ยวนี้ทำให้เขาตัดสินใจที่จะไม่เดินเล่นต่อแต่ในช่วงเวลาที่เขากำลังจะจากไปเสียงพิณที่แฝงความเศร้าจางๆก็ลอยเข้าสู่โสตประสาทของเขาอย่างเหมาะเจาะกับอารมณ์ของเขาในขณะนั้น เสียงพิณแห่งความทรงจำและความรักที่ไม่หวนคืน หวังหลินเดินตามเสียงพิณไปยังแม่น้ำชั้นในของเมืองที่นั่นมีเรือลำหนึ่งที่สตรีนางหนึ่งกำลังบรรเลงอยู่ เขาเห็นเพียงแผ่นหลังของนางที่สะท้อนความเศร้าและความโดดเดี่ยวเหมือนกับบทเพลง ก่อนลี่มู่หวานจะจากไปหวังหลินรู้สึกว่านางอยู่กับเขามาตลอดและรู้สึกต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่นางรอคอยมาหลายร้อยปีนี่มันไม่ใช่ความรัก ทว่าหลังจากหวานเอ๋อจากไปบางครั้งหวังหลินก็คิดถึงลี่มู่หวานขึ้นมาโดยไม่รู้ตัวในช่วงเวลาแบบนั้นหัวใจของเขาเจ็บปวดอย่างที่สุดราวกับเขาได้เข้าสู่โลกแห่งความโดดเดี่ยวอ้างว้าง เสียงพิณนี้ทำให้หวังหลินหวนนึกถึงหวานเอ๋อเสียงพิณของนางเมื่อครั้งอยู่ด้วยกันที่หุบเขาอันสงบเงียบณดาวซูซาคุแม้เสียงพิณในปัจจุบัน จะเป็นเพียงของปลอมแต่ความรู้สึกที่มันสื่อสารได้ปลุกความทรงจำที่ผนึกไว้ขึ้นมาทำให้เขารู้สึกเหมือนหวานเอ๋อกำลังเดินออกมาจากความว่างเปล่าและโอบกอดเขาไว้ความรู้สึกรักและความเจ็บปวดจากการสูญเสียที่กินเวลานานหลายปีได้ถูกกระตุ้นขึ้นอีกครั้ง ความเศร้าในใจของเขาค่อยๆหวนกลับมาอย่างช้าๆ แสงดาวและคำมั่นสัญญา ขณะที่เวลากำลังเข้าสู่ยามค่ำคืนแสงดาวดวงหนึ่งได้ปรากฏขึ้นในท้องฟ้าของดินแดนวิญญาณปีศาจแสงดาวนี้พร้อมกับเสียงพิณที่กำลังเบาลงเรื่อยๆได้สัมผัสความทรงจำที่หวังหลินเก็บไว้มาตลอด ทำให้ความรู้สึกโดดเดี่ยวในใจเขากลั่นตัวเป็นความรู้สึกที่ลึกซึ้งหวังหลินยกมือขึ้นกุมระหว่างคิ้วราวกับกำลังสัมผัสลี่มู่หวานที่อยู่ในลูกปัดฝืนลิขิตฟ้าและพึมพำกับตนเองด้วยคำมั่นสัญญาว่าหวานเอ๋อเราจะต้องพบกันอีกนี่เป็นคำสัญญาของข้า ความเศร้าที่ถูกละเลย จากนั้นเรือกำลังเริ่มเคลื่อนออกไปสตรีนางนั้นรู้สึกตัวและหันกลับมามองริมแม่น้ำ เธอเห็นเพียงร่างโดดเดี่ยวของหวังหลินที่กำลังเดินจากไปในความมืดมิด นางถอนหายใจและเริ่มบรรเลงเพลงเศร้าอีกครั้งซึ่งเสียงพิณของนางได้บดขยี้เสียงหัวเราะของคนหนุ่มสาวบนเรือให้แตกสลาย นางนั่งอยู่บนหัวเรือราวกับดอกบัวที่กำลังเบ่งบานในโคลนตมแม้เสียงพิณจะดังสะท้อนไปทั่วบริเวณแต่กลับไม่มีใครสนใจรับฟังความเศร้าและความโดดเดี่ยวของนางราวกับเป็นความงาม และความเจ็บปวดที่ไม่มีใครเข้าใจหรือให้ความสำคัญ เสียงพิณยังคงดังสะท้อนไปทั่วบริเวณแต่กลับไม่มีใครตั้งใจฟังแม้จะมีคนฟังนางก็ไม่อาจมองเห็น คุกเมืองห้องกับแบบฝึกฝนศาสตร์สังหารเทพ จากนั้นหวังหลินค่อยๆเดินจากแม่น้ำอย่างช้าๆในเวลากลางคืน โดยมีผู้รับใช้สองคนติดตามไม่ห่างทั้งสองมองหน้ากันเองและเกิดความงุนงง ในสายตาพวกมันหวังหลินใช้เวลาส่วนใหญ่กับการเดินเล่นในเมืองและจากนั้นก็มาจดจ้องแม่น้ำท้องฟ้าตอนนี้มืดมิดแต่เขายังเดินอยู่บนถนนอย่างเชื่องช้า หลังจากเดินได้สักพักเขาสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายที่เต็มไปด้วยความอาฆาตและขุ่นเคืองที่นั่นคือคุกเมืองห้องหนึ่งในสี่คุกหลักของเมืองหลวง หวังหลินมองคุกห้องนี้อย่างละเอียด เขาสังเกตสถานที่แห่งนั้นได้เพราะว่ามันแฝงพลังปราณปีศาจที่ไม่น้อยไปกว่าโมลี่ให้เลยหลังจากครุ่นคิดสักพักหวังหลินจึงเดินไปทางคฤหาสน์แม่ทัพโม่เพื่อขอให้เขาช่วยเหลือให้ตนเข้าไปฝึกฝนศาสตร์สังหารเทพในคุกเมืองห้องที่เต็มไปด้วยรักโทษประหาร เอาล่ะครับคลิปนี้ตรงกับนิยาย EP 570 EP 571 ในอนิเมะก็เร็วๆนี้คลิป วันนี้บ๊ายบาย